สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมารับชม D-Max บรรทุกปาล์มออกจากสวนนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่น้ำหนักโดยรวม น้ำก็ประมาณ 2 ตันกว่าๆนะไม่เยอะนะปลาลายเล็ก ไปได้อย่างสบายๆนะฝนตกให้อย่างชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวเชียววันนี้เกียร์2น่าจะยิงดิฟแหละ เส้นทางโคตรฮารุโห ไป ชิดซ้ายไปก่อนนะไม่รู้มันจะได้ยินเราหรือเปล่า น้ำทั้งนั้น ดู ไปเกียร์หนึ่งไต่ไปช้าๆไป มีอยู่ลายหนึ่งจะพลัดแล้วไป เกียร์หนึ่งช้าๆไปเลย อ้าวยกเลิกแล้วจิตกว่า เหนื่อยกับมันจริงๆไม่เคยดูเหี้ยอะไรเลย หัวต่อหัวต่อ ไม่เคยดูหาเหวอะไรเลย ก็อย่างว่าแหละมันก็อาจจะมองไม่เห็นจริงอะ ยางอาจจะเนียนได้นะแบบนี้ เส้นทางก็โคตรลำบาก ซะเหลือเกิน อะไรบนก็จะพลัดแล้ว เกียร์หนึ่งยิงดิฟแน่นอนเลยแบบนี้ อะไรบนโยกเยกแล้วตอนนี้ ต้องดับใหม่ โอ้โหโยกเยกโยกเยก อย่างนี้ก็ยังไม่ปลูกปาล์มเลยคือก็จะปลูกปาล์มเหมือนกัน เลี้ยวซ้ายก็ได้ ไม่ต้องดับไหม เส้นทางก็โหดเป็นธรรมดา เป็นปกติ อยู่แล้ว โอ้โหโยกเยกโยกเยก นะมันค่อนข้างที่จะนุ่มเลย นะ ลิงหลง Crosswing MT 24575 R16 นะ ไป ค่อยๆหลายบนที่พลัด นุ่มนิ่มเลยนะนี่ เจอปลาประมาณ2 ตันกว่าๆเข้าไปก็นิ่มดีเลยนะ ยิ่งโชคโปรเป็นเบอร์เดอร์จัมโบ้ด้วยนะก็ยิ่งนิ่มเข้าไปใหญ่ นี่พื้นที่แคบนิดนึงนะไม่รู้จะถ่ายไง แต่ว่าถ่ายด้านหลังไปก่อน ได้ดูตลาดปาล์มด้านบนด้วย นะนี่โปโล ยิงดิฟนะหรือไม่ยิงก็ได้นะนี่ตรงนี้เป็นทางดินแล้ว นะแต่แนะนำไม่ใช่โฟโลนะถ้าเป็นทางแบบนี้นะค่อยๆไต่มาเรื่อยๆนะรถก็ไม่ช้ำนะครับ พวกทางปาล์มเล็กๆแบบนี้ก็ไม่ฟาดรถแรงนะรถก็ไม่เสียหายนะใช้ไปเลยครับโฟโลเนี่ยมันประหยัด ค่าเปลี่ยนคลัตช์ไปได้เยอะนะครับ คลัตช์ชุดหนึ่งเนี่ยหลายตังค์นะครับ เราก็ใช้โฟโลให้คุ้มค่านะเขาให้มาแล้วนะบางคนก็ใช้ 4H ก็ได้นะแล้วแต่ มันแล้วแต่ ฝีมือคนขับด้วยนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยจากการใช้งาน มา ทั้ง Revo แล้วก็ D-Max เนี่ยส่วนมากก็อัด four low 1-2 ประมาณนั้นนะในสวนไม่เกินนั้น ถ้าโคลนเยอะๆก็เกียร์2นะ ไว้ไหนครับเนี่ย จอดก่อนนะ สั่งกว่าเลยเอาเดี๋ยว ลายมันติดลัก นี่ครับก็ เป็นพันธุ์ซีราดนะซีราด ธรรมดานะไม่รู้ว่าบินลีเนียมหรือเปล่า นะ ซีราดธรรมดาแปลงนี้ ใช้ได้น้ำตะไลแน่นดีนะแต่ยังเล็กอยู่นะปาล์มกี่ปีแล้วเนี่ยโชเฟอร์
6 ปีมั้งป่ะ
เหนื่อยจะเหลือเกินวันนี้ ทั้งวันนะวันนี้ไปเจาะ หลุมบนเขาด้วยนะปลูกปลาบนเขาด้วยเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชม นี่เผื่อเนี่ยรีบล็อกหลุดแล้วเมื่อกี้
ปิดแต่ตรงนั้นว่าโค้ง
ดิฟก่อนนะ นี่ทางเริ่มสบายแล้ว โทรหาโชเฟอร์หนุ่มดิ
ที่ใจคลิปไม่รู้นั่นล้างได้ไหม
อะไรเนี่ย
ใช้คลิปไม่ได้ก่อนแต่ลูกเบอร์บายนะลูก
เอาจะปลดดิไม่ปลดอีกอะไรเนี่ย
บดแล้วเราไปเดียวบดแล้วไอ้มีดรถเลยไปเดียว
หลุดไรอย่างนี้ไฟยังขึ้นอยู่เลยอะไร
ตัวรับตัวรับตัวรับอ่ะตัวมาอ่ะตัวมาได้ตัวรับก่อนอ่ะตัวมาได้ด้วย
เป็นไรอ่ะ
โล่ ตัว เส้นเลยถูกอยู่เนี่ยคันแล้วไม่เดียวเดี๋ยวหมาไม่คันกันตัว ไม่ได้ไม่แม่น
หมดแล้ว งงกับดิฟล็อกของเจ้า D-Max เหมือนกัน
ตัว
ปลดก่อน
เจ็ดไหม
นี่เส้นทางดินแบบนี้นะเดี๋ยว ฉีดน้ำก่อน
ตัวนะ เออ
จะใช้โฟไฮก็ได้นะทางแบบนี้นะมันก็ไม่เปียกลื่นมาก
เดี๋ยวคนเดียว พี่บ้าบ้างไง
ใน
ไม่จับตีแดงยกด้วย
ทาง เละๆนี่เขาทำการกรีดทางไว้บ้างแล้วนะตรงนี้ ผมจะใช้โฟไฮดีกว่านะเพื่อ
เป็นคัน สามตันว่า
กระจาย แรงฉุดนะครับ
อืมเอา
นี่ จริงๆแล้ว
ไม่ต้อง
ทูไฮก็พอนะ
เอาแต่
แต่ว่าก็ซื้อโฟวินมาแล้วก็ใช้เก็บคุ้มค่านะโฟไฮอย่างน้อยๆก็มันใช้ความเร็วได้เยอะอยู่แล้วโฟไฮเนี่ย ได้100 120ได้แล้วนะ อยู่แล้วนะครับนี่ทางแห้งๆแฉะๆลื่นๆแบบนี้ก็ใช้ได้ นะครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะใครใช้ D-Max รุ่นนี้เนี่ยเห็นได้ข่าวว่าเขามาคอมเมนต์กันเยอะนะ เพลาขับหน้าแตกหรือยัง <laughs> มัน เขาคอมเมนต์กันเยอะนะเรื่องเพลาขับหน้าแตกเนี่ยรุ่นเก่าหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจรุ่น 2020 ขึ้นมาเนี่ยน่าจะยังไม่แตกมั้ง <laughs> นะมันจะแตกง่ายอะไรขนาดนั้นเพลาขับหน้านะครับเนี่ย เพลาขับหน้า <laughs> ก็ เลี้ยวก็ระมัดระวัง ช่วยดูทลายด้วยนะโชเฟอร์ โคตรดิ้มแล้วนี่แอดแหนบไว้ตรงกลางนะ ก็แนะนำนะใส่แหนบแอดไว้ตรงกลางนะ เมื่อคุณขับรถเปล่าเนี่ยมันจะ ไม่แข็งเกินไป นะค่อนข้างให้ตัวดีเลยนะแหนบแอดเนี่ยไอ้คันนี้ก็ยกมาจาก รีโวนะแหนบแอดเนี่ยเป็นของไอรอนแมนนะครับจะได้ความสูง2 นิ้วครึ่ง นะท้ายมันจะโด่งๆนิดนึงนะ ถ้าสำหรับบรรทุกเนี่ยก็ไม่ต้องยกหน้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครจะขับหล่อๆเท่ๆเนี่ยก็ยกหน้าสักนิ้วครึ่งกำลังสวยนะผมมองว่านิ้วครึ่งก็พอไม่ถึง2 นิ้วเนี่ย ส่วนตัวผมนะ ไม่ค่อยชอบ ยกหน้าเยอะเกินไปนะบางคนเนี่ยยกหน้าแบบลอยๆเลยนะหน้าลอยๆแล้วก็ท้ายกดเนี่ยมันแบบนั้นก็ขับดีนะรู้สึกว่าเขาบอกว่าขับดีนะแต่ผมไม่ค่อยชอบแบบนั้น <laughs> นะชอบหน้ามันทิ่มนิดนึงนะหน้าต้องต่ำกว่าหลังนิดนึงนะครับ มันทรงมันสวยดีไปนะ หน้าหูซะเหลือเกินนี่ดูตัวกุ๊บกับ เนี่ย นี่ก็คือเสียงรบกวนที่เข้าในกล้องนะก็คือตัวกุ๊บกับของเรานี่เองนะ ลูกชายคนดี เรียกง่ายว่าหน้าหูได้หน้าหูดีจริงๆเลยนะ นะก็ซีราดปลูกหามาปลูกกันได้นะแปลงนี้เม็ดเต็มดีนะแต่ว่าทลายยังเล็กอยู่นะเพราะเป็นหางๆแล้ว นะรู้สึกว่ามันจะเป็น หางทลายหรือว่าปลายทลายปลายรอบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจช่างมันให้มันร้องให้มันดังไงก็ช่างแม่ง คน ผู้ชมก็น่าจะเข้าใจแหละ เด็กนะมันก็ต้องร้องไปธรรมดานะ ดูโทรศัพท์ด้วยนะเหนื่อยซะเหลือเกินนะ เหนื่อยกว่ายกปาล์มเนี่ยก็มาดูลูกนี่แหละ นะโอเคนะเดี๋ยวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอ้าวันนี้วันที่ถ่ายคลิปเนี่ยลืมแจ้งไปนะวันนี้วันที่1กันยา
อืม
2565นะครับราคาปลาวันนี้เดี๋ยวไปดูหน้าร้านกันเลยว่าเท่าไหร่นะก็ใครถูกลอตเตอรี่ถูกหวยกันหรือเปล่าเอ่ยส่วนตัวโชเฟอร์สาวเนี่ยถูกหรือเปล่า
ถูกแดก
ถูกกินอีกแล้วเช่นเคยนะก็ยังซื้อได้นะลอตเตอรี่เนี่ยอย่าไปหวังเลยมากมายซื้อพอกรุบกริบพอนะส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้พึ่งโชคอะไรมากมายขนาดนั้นนะชีวิตผมเนี่ยไม่ต้องพึ่งโชคนะครับ เพราะว่าเคยพึ่งมาเยอะแล้วนะมันสู้เราทำด้วยสองมือของเราไม่ได้นะครับจริงๆนะแต่ว่าซื้อได้นะซื้อเล็กๆน้อยๆนะวันนี้ก็6 บาท ถ้วนนะครับณลานขนอม
Fun.
ณลานขนอมนะ
Fun.
นี่ครับ ลานของเราเนี่ยมี Ford Ranger Wildtrak 4x4 ด้วยนะนี่ลานประจำของเรา ก็ ยังติดอยู่นะเรื่องเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็ช่วงล่าง แล้วก็ชุดแต่งนะไม่ได้ว่างถ่ายเลยนะแม่เจ้าได้แค่2คลิปเลยนะเอาดูน้ำหนักโยเบอร์
47
Feed it.
4765นะก็2 ตันนิดๆนะไม่เยอะเพราะว่าทลายค่อนข้างที่จะเล็ก นะทลายค่อนข้างที่จะ เล็กนะมันหางแล้วนะรอบ
Chocolate.
มาบานชุดที่3ของ อะไรวะเขาเรียกชุดปลายแล้วนะนี่ มันก็เลยเรียวเล็ก
ชุดปลายของชุดปลายสุดของรอบนี้นะ นายพูดเรื่องออกแล้ว
ไอ นับจากนี้ไปนับถอยหลังเลยนะ หนึ่งประมาณ1 ถึง 2 ชุดเนี่ยจะใหญ่กว่านี้เยอะนี่มันหางแล้วนะก็เริ่มปุ๋ยมันน่าจะกินกันเยอะซะเหลือเกินนะต้องเติมปุ๋ยแล้วนะปลายปี นะโอเคคลิปนี้มานี้แล้วกันนะ วันนี้ก็น่าจะตักปลามาอีกแล้ว
เอพอแน่
ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คนลงบอกว่าทำไมไม่เอาดัมมา พอดีดัมไม่ว่างนะไป ลากแมคโครนะแมคโครกวาด
จะทำก็ทุกได้น้อย
ไปกวาดทางปาล์มนะเก็บไม่ไหวนะเราแต่งทางปาล์มด้วย โอเคประมาณนี้ นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม